เฮ้ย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 เบรก
เหงาไงเลยมาหา
เออตามหาแฟนเหรอแฟนหายเหรอ
ใช่
เออแล้วรู้ได้ไงว่าอยู่นี่ล่ะ
รู้
ฮะ
รู้อยู่แล้ว
เอ้ยจัดวันจักรยานกลับด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยจะนั่งยังไงก่อน
เอ อทีปั่นจักรยานแล้วนึ่งออกกำลังกายเหรอคะที่รัก
ไม่มาหาเธอแหละมาหาเธอนั่นแหละ
ฮะ หิวข้าวสิ
ไม่ไม่หิว
อะไรลองขี่ไปขี่ไปทางนั้นสิ โชว์สเต็ปหน่อยสิ เออ แต่โอ๊ย ยกล้อ
ยกไม่ได้แล้ว
จักรยานเล็กไปนิดนึงนะคะ ทุกคนดูนาง นางอยู่นางหลับอยู่บ้านคนเดียว เช้าไงตื่นเช้ากันไปทำบุญก็เลยกลับมาก็เลยนางก็หลับดิฉันยังไม่ได้หลับเดี๋ยวคืนนี้จะให้นางขายทุเรียนก่อนดิฉันนะคะดิฉันจะงีบบ้านดิฉันยังไม่ได้นอนเลย
ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะอ๋อเจ้า
แล้วเขายังไม่ได้นอนอ่ะ
เหรอ
น่ารักนักนะ
คิดว่านอน
หล่อด้วย
ดู
อ่ะชวนตรวจงานหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะเรือนหอเรา
ก็ไม่ขออะไรมากขอบ้านใหม่ขอที่ทำยากันยุงไว้เยอะหน่อย แดงหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ยุงใช่ตอนไลฟ์ไง
อือหือ
แต่ว่าแพ้
ใช่เป็นคนแพ้
ยุงมันจะมีทุกไอตัวไวรัสตรงไอ้นี่มันนะ
อืมเป็นคนแพ้ง่ายเหมือนแพ้เธออ่ะ
เหรอ เออ
เออมาจีบแล้วก็แพ้ง่ายมากเลย
เอ ย เออปากหวานจังเลยวันนี้ต้องการอะไรคะ
ต้องการสัก หนึ่งคืน
เออ
อุบ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ยังไม่เสร็จอันนี้เพิ่งชั้นเดียวนะเหลืออีกชั้นหนึ่งค่ะ
เหรอ
ฉันรักเธอเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาดี
เออชั้นล่างเสร็จแล้วแต่อีกชั้นยังไม่เสร็จฉันรักเธอ
อู้ใหญ่มากเอ้าหันหน้ามาทางนี้เหรอ
ใช่
เอาเหรอ
อันนั้นใหญ่มาก
ถูกต้อง ถ้าหันออกไปนู่นวุ่นวายเพราะว่าเดี๋ยวมันมี
อ๋อ
โน่นนี่นั่นก็หันออกไปทางนี้
อู้ใหญ่มากเลยเนาะ
เออทุกคน
เอ้ย
ทุกคนคะเจ้าของบ้านตัวจริงมาตรวจบ้านแล้วค่ะเออ
เออ เอออันนั้นอ่ะ
อะไรคะ
อันนั้นอ่ะต้องปรับนะ
โอเคค่ะตรงนั้นนะคะ
เออ
เดี๋ยวจะให้ช่างดูแลให้นะคะต้องการอะไรยังไงก็
เออ โอ้ยอ่าง
แจ้งได้ค่ะ
มันตื้นไปขุดเพิ่มหน่อย
อ๋อสระเหรอคะโอเค
ใช่ ต้นไม้สั่งมาเพิ่มหน่อย
เออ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 
น้อยไปหน่อย
ไปส่วน
เดี๋ยวเอาภูเขาลงตรงนี้เลยนะ
เออเออคือนะคือ
เอาลงไป
คือเอาไปทางโน้นสิคะไปเชิญค่ะ
คนภูเขายังไง
มันเดินไปทางไหนได้
อืมไปได้ค่ะ
ขุดดินมาก็มาปลูกกันเป็นแบบเดิม
ภูภูเขา
อืม คือนะ
อุ้ยใบไม้อันนี้แล้วเนาะมันแบบ
เขาเอาดินมาลงอีกไงตรงนี้ปรับดิน
โอ
ปรับห้น้าดินให้มันแต่ก่อนมันมันที่มันไม่เสมอกัน
ย
อันนี้ช่องอะไรอะคะ
อู้
ฮะ
ใหญ่มากเลย
ดูอะไร
ไม่รู้เหมือนกันป้าก็อยากรู้เหมือนกัน
ตรงนี้ร่มตรงนี้ร่มรื่นแน่นอน
ระวังนะลูกระวังเหล็ก
อะไรอ่ะ
ฮะ
ตรงนี้แบบร่มรื่น
ก็เป็นสวนไง สวนของเราสองคน สวนเอเดน
อ๋อ อืมต้นนี้ออกใบแล้ว เหมือนต้นใบเงินใบทองอ่ะ
บ้านี่ก็ต้นทองกวาวที่บ้านไม่มีเหรอเขาอยากได้ต้นอันนั้นน่ะที่
เอาเหรอ ไม่มี
ที่คนที่บุรีรัมย์เขาเอามาจัดไอ้นี่กันน่ะ
อ๋อต้นสะแบงเหรอ
เออเออที่ฟ้าหญิงเสด็จอ่ะ
ต้องติดต่อใครอ่ะ
ซื้อมาปลูกได้เยอะแยะขออยากเราอยากได้
เอาเหรอ
เนี่ยปลูก
โอ้มาซะจนคนอื่นเขาจะกลับแล้วค่ะนางเพิ่งมานะคะสงสัยลูกเขยจะหิวข้าวแล้วนะคะ
ยังครับยัง
ตื่น
หาแฟนไม่เจอ
แล้วแม่ก็ลืมดูว่า
เอ้ย <laughs> นะอ๋อก็แฟนหายแล้วตื่นมาสะดุ้งใช่ไหมแฟนหาย
อืมหาย
เออ
ซื้อมาม่ากินส้มตำส้มตำ
<laughs> อะไรอ่ะ คือว่าบรรยากาศก็จะอย่างนี้ค่ะตอนเย็นๆอยู่กันไป
ดูต้นไม้แบบใหญ่มากเลย
มันเด็กน้อย ไปครับแม่ขึ้นรถไปเลย
จักรยานเหรอ
ใช่บิ๊กอัพ
อย่าไปเหยียบท่อถ้าแตกมันมาจบจะเธอ
กลับแล้วค่ะทุกคนมาตั้งแต่ตอนเย็นๆอ่ะ
ปวดมือตีน เอ๊ะเธอแล้วเราว่าเราสั่งไอ้ของ ที่ว่าเป็นไอ้นี่อ่ะ
อะไรคะ
เอาขึ้นไปให้แม่ยัง
แม่เอามาโทรศัพท์เครื่องนั้นกับไม้ที่เออ
กับกระดาษ
เออ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวดิฉันจะเดินกลับ เดินฉันไปเรื่อยๆ ไม่เอาป้าถ่ายคลิปเฉยๆ ไปกับลุงฟอร์ดไหมลูก <laughs> ลุงฟอร์ดเอามากันไปด้วย เรียกพี่ฟอร์ดไม่ได้นะเพราะว่าเขามีศักดิ์เป็นลุง เขาเป็นแฟนป้าเขาก็ต้องเป็นลุงเขาเรียกว่าลุงฟอร์ด <laughs> เขามีศักดิ์เป็นลุงนะเขาเขาเป็นผัวป้ารู้ไหม เออ นะ จบ ขับมาเป
เอาไปไหน
เย็นๆ
ไว้หน้ารถ
ฮะ
ไว้หน้า หรือ
อือเอาไปด้วยถือไปด้วยถือไปด้วย ไป
ไป
ขับไปก่อนเลยฮะ
See you
อะไรอ่ะ
See you เจอกันที่บ้าน
<laughs> เออ <laughs> ดื้อมากทุกคนทำไมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาล่ะจะได้รับแฟนกลับไปด้วย
หากุญแจไม่เจอ
โอ้ย แล้วเป็นจักรยานก็ไม่ซ้อนท้ายไม่ได้ ดื้อมาก